อุ้ยได้รับอีเมลอีกแล้วอ่ะ อีเมลลูกน้องส่งมาค่ะ ว่าให้ไปเซ็นงานด่วนเลยเนี่ย ตอนเนี้ยก็แบบโอ้ตรงนี้ก็ไม่มีปรินเตอร์ จะเซ็นงานยังไงอ่ะโอ้ยหมดสิ้นหนทางจริงเลยค่ะ ทำยังไงดีอ่ะปรินเตอร์เอกสารออกมาให้เซ็นก็ไม่มี หรือโอ้ยเซ็นเอกสารได้ยังไงและลูกน้องบอกว่าด่วนด้วยนะคะ จะทำยังไงดีนะคะ สวัสดีค่ะ วันศุกร์อีกแล้วนะคะ ทุกๆท่านก็จะได้พบกับดิฟในช่วง ทุกวันศุกร์ลุกมารีวิวกัน มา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 วันนี้นะคะดิฟจะมารีวิวแอปพลิเคชันค่ะ ที่ช่วยให้ชีวิตคุณง่ายขึ้นนะคะสำหรับเรื่องที่เป็นไม้เบื่อไม้เมากับการทำระบบ ISO นะคะ ก็คือเรื่องของการเซ็นเอกสารนั่นเองค่ะ เนี่ยคิดดูสิ ลูกน้องส่งงานมา แต่เราต้องเซ็นเอกสารทั้งที่แบบเฮ้ยเราจะนอนแล้วอะเราแบบโอ๊ยอยู่ในบ้านอยู่ในรีสอร์ทอยู่บนรถเนาะไม่มีปรินเตอร์หรือว่าไม่มีอะไรให้เราเซ็นเอกสารเลยเนี่ย เราจะทำยังไงนะคะ เราถึงจะสามารถที่จะ เซ็นเอกสารส่งกลับไปให้ลูกน้องได้นะคะ วันนี้ดิมีแอปพลิเคชันมาแนะนำทุกคนค่ะ แอปพลิเคชันตัวนี้มีชื่อว่า signeasy ค่ะ signeasy ก็ตามชื่อเลยเนาะ signeasy นะคะ เราจะสามารถเซ็นเอกสารโดยใช้เวลาไม่ถึง 1 นาทีได้ค่ะ เดี๋ยวไปดูกันว่าจริงไหมนะคะ ก่อนอื่นค่ะ เราดาวน์โหลดแอปพลิเคชันตัวนี้ก่อนนะคะ ก็ชื่อว่า signeasy นะคะ เซ็นเอกสารและเซ็นและกรอกเอกสาร PDF และเอกสารอื่นๆเนาะ เราก็ดาวน์โหลดมาเรียบร้อยค่ะ แล้วเราก็เปิดนะคะ หน้าตาของเอกสารก็จะเป็นประมาณนี้นะคะค่ะ ซึ่งต้องแจ้งก่อนนะว่าไอ้โปรแกรมตัวนี้ค่ะ มันจะเป็นโปรแกรมที่มันไม่ฟรีมั้ง ก็คือจะต้องมีการเสียเนาะ แต่ว่าเสียประมาณเดือนละ156 บาทนะคะ ต่อเดือนเท่านั้นนะคะ เมื่อซื้อเป็นรายปีแล้วก็จะสามารถที่จะลงเอกสารได้ไม่จำกัดจำนวนนะคะ แล้วก็สามารถขอลายมือชื่อผู้อื่นทางอีเมลได้ด้วยนะคะ แก้ไขรายชื่อผู้อื่นได้นะคะ แล้วก็มีสามารถตรวจสอบข้อมูลทางกฎหมายได้ ทีนี้เพื่อนๆสามารถเอาไปลองใช้ได้ก่อนเนาะ เพื่อดูว่ามันเหมาะสมกับองค์กรของเพื่อนๆไหมนะคะ ซึ่งจะใช้ได้ 3 ครั้งนะคะ เดี๋ยวดิฟจะทำให้ดูว่าวิธีการใช้เนี่ยมัน easy มากเลย มันง่ายมากเลยนะคะ แล้วก็เหมาะสมกับการที่แบบเจ้านายเพ่นพ่านมากเลยนะคะ วิธีการทำนะคะ สมมุติว่าเราได้รับอีเมลจากลูกน้องค่ะ เดี๋ยวไปที่อีเมลก่อนเนาะ ไปที่หน้าอีเมล เราได้รับอีเมลจากลูกน้องนะคะ ลูกน้องบอกว่าโปรดตรวจสอบ KPI ประจำเดือนสิงหาคมให้หน่อย อุ๊ยตายแล้ว อยู่ในรีสอร์ทเนี่ยจะตรวจสอบ KPI อย่างไรนะคะ เราก็กดไปที่อีเมลค่ะ แล้วก็เปิดอีเมลค่ะ ตอนที่เราเปิดอีเมลเนี่ยมันจะมีให้เลือกนะคะว่าเปิดโดยอะไรทีนี้ก่อนหน้านี้ดิบก็ติ๊กไปแล้วว่าเราเปิดโดยโปรแกรม signeasy นะคะ คราวนี้มันก็เลยมาเด้งที่หน้าโปรแกรม signeasy ให้เราเลยอย่างนี้นะคะ แล้วเราก็เลือกเซ็นชื่อค่ะ มันก็จะถามว่าใครจะต้องเซ็นนะคะ ระหว่างตัวเราเองนะคะ หรือว่าการเซ็นชื่อกับเป็นรายบุคคลก็คือมีคนอื่นแล้วก็ร่วมกับเราด้วยเนาะมันก็จะเด้งไปที่คนอื่นนะคะ หรือว่าเราสามารถที่จะขอลายมือชื่อผู้คนที่แบบอยู่รอบๆกับเราเนี่ยแล้วก็มาเซ็นร่วมกันก็ได้ สมมุติว่าเป็นตัวเราคนเดียวเนาะเราก็จะเซ็นนะคะแล้วก็เลือกไป ทีนี้มันก็จะมีลายเซ็นอักษรย่อวันที่ข้อความนะคะฟรีสไตล์กล่องเล็กแล้วก็รูปภาพต่างๆ เราก็เลือกไปที่ลายเซ็นค่ะ เห็นไหมว่ามันจะมีลายเซ็นโผล่ขึ้นมาเลย คือก่อนหน้านี้มันจะมีให้เราป้อนลายเซ็นของเรานะคะ เราก็ป้อนมาแล้วก็ไม่ต้องเซ็นทุกครั้งเนาะ วิธีการป้อนก็จะแบบมี สีอื่นด้วยอ่ะแล้วก็ใส่เซ็นลายเซ็นของเราเรียบร้อยแล้ว ถ้าเราอยากใส่ข้อมูลที่มันเป็นคำพูดตัวหนังสือเราก็บอกว่าพิมพ์ไปก็ได้นะคะเป็นตัวสีน้ำเงินก็ได้นะคะ บอกว่าตรวจสอบ เรียบร้อยแล้ว มีความ ถูกต้องนะคะแล้วก็อาจจะใส่คอมเมนต์อะไรไป มันก็จะไปโผล่ให้นะคะ ก็โผล่ ให้จัดทรงไซส์เซยของตัวอันนี้ก็ได้เรียบร้อยนะคะ แค่นี้เอง แล้วเราก็กดติ๊กถูกค่ะ ติ๊กถูกเขาก็ถามว่า โอเคแล้วนะ เอกสารคุณติ๊กว่ากดใช่นะคะ พอกดใช่ปุ๊บเนี่ย นะคะ มันก็จะประมวลผลไอ้ตัวไฟล์ที่เดิมที่เขาส่งให้เป็น Excel เนี่ย ให้กลายเป็น PDF นะคะ มีชื่อมีลายเซ็นของเราเรียบร้อย เรากดแชร์ค่ะ แล้วเราก็ส่งทางอีเมลค่ะ ส่งกลับไปให้ลูกน้องของเรานะคะแล้วก็บอกว่าตรวจสอบเรียบร้อยแล้ว แล้วก็แจ้งลูกน้องนะคะ แค่นี้เอง easy มากง่ายมากนะคะ เราก็จะมีการลงนามสามารถลงนามที่ไหนก็ได้หรือแบบว่าไม่มีเงื่อนไขจำกัดเพียงแต่ว่าคุณมีสัญญาณเน็ตแค่นั้นเป็นพอนะคะ แล้ววิธีการเซ็นนะคะ เราก็สามารถที่จะเซ็นเก็บเอาไว้ได้นะคะตรงนี้นะคะ ตรงลายเซ็นเนาะแล้วก็ใส่เป็นลายเซ็นนะคะ ว่าลายเซ็นของดิฟที่ไปโผล่ตรงนั้นเนี่ยดิฟเลือกปากกาสีน้ำเงินนะคะ แล้วดิฟก็เซ็นนะคะ อย่างเงี้ยเซ็นไปอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็เก็บ save เอาไว้ แล้วก็เซ็นครั้งเดียวจบแล้ว มันก็จะอยู่ในเครื่องนี้ตลอดไปเลยนะคะ ก็คือมันจะไม่ไปอยู่ในเครื่องเพื่อนนะ อยู่ในเครื่องนี้เท่านั้นนะคะ แค่นี้เองค่ะ so easy มากๆนะคะ 1 นาทีเอง เราก็สามารถที่จะตรวจงานแล้วก็ส่งงานกลับไปได้อย่างเรียบร้อยนะคะ ก็เพื่อนๆลองไปใช้ดูเนาะสำหรับโปรแกรมที่มีชื่อว่า signeasy ค่ะนะคะ ก็วันนี้นะคะ ทุกวันศุกร์ลุกมารีวิวนะคะ วันนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะคะ ในการรีวิวโปรแกรมหรือแอปพลิเคชันนะคะ ที่จะช่วยให้เพื่อนๆ มีชีวิตที่ง่ายขึ้นกับการเซ็นเอกสารในส่วนของระบบ ISO ค่ะ หรือระบบอื่นๆ เช่นเดียวกันนะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ ขอให้เพื่อนๆทุกคนมีความสุขกับวันเสาร์อาทิตย์ที่กำลังจะถึงนะคะ ขอบคุณทุกคนที่มาติดตามรับชมค่ะ ส่วนครั้งหน้าจะรีวิวอะไรก็ฝากติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ